นู่นป๊าป๊าไปนู่นแล้ว ระวังล้ม
ใหญ่มาเริ่มเลย
ต้นอะไรอ่ะ
ไหนนู่น
ชุมกาแฟเปล่า
ไม่ไม่ใช่
กาแฟ
ใช่ตุ้งไม่ใช่ตุ้งตะเฟ
คุณแม่ว่าซุ้มกาแฟนะ
เนี่ยไม่เป็นไรเปล่า
เฮ้ยเริ่มคือตัวอะไรอ่ะ
อืมก็กลัวตาย
เลอะ เฮ้ยเริ่มคือตัวอะไร
ก็กลัวตาย
ไหน
เนี่ย
ไหน คือตัวอะไรอะลูก
ก็กลัวตายยังไม่เห็นเลย
ก็ก็ได้อะ
มันไปตรงปองมันไปดิ้น
ไหน แล้วมันมีมันมีของแท้เปล่าหุยเรามาเราไม่เคยดูตรงนี้เลยนะ
มันทำไม
มันฟันจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย
ของจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
ของจริงนะเนี่ย
โคโคไดมันตัวใหญ่จังเลยอะพี่เลอ
ยังไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
พี่เริ่มมาดูงู
ไหน
นี่มาดูงูอยู่ตรงนี้ นี่ เฮ้ย ระวัง นี่ เฮ้ย
เดเดเด
โอ้
เฮ้ย หนูไม่กลัวเหรอลูก
ทั้ง
กัดเอานะ
อยู่ในตู้
งูหลาม
ตู้หลาม
อันนี้งูอะไรอ่ะ อันนี้งูเหลือมโอ้โหดูดิ ดูดิ ดูนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ ระวังนะลูกนะ ระวังล่วงนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ตัวผู้นะ
เฮ้ยดู
ดูอะไรอ่ะ
มีงูแล้วเฮ้ยเลอะตัวอะไรอะ
หลุม
นี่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 ดูเลย
นี่ นี่ตัวอะไรอะลูก
ตั้งกาวดิ
ค้างคาว
เท้า
อุ้ยดูมันกางปีกออกมาพี่ละอืม
มันคืออะไรอะ
ไม่อาบน้ำดิ
ทำไมเนี่ย
ไฟฟอกเหรอ
ไม่อาบน้ำอ่ะ
เหม็นนะสิ
ไงมันกลางปีก
อุ้ยค้างคาวดูเนี่ยกางปีกออกเลยเห็นไหมลูก ตัวเริ่มเลยดู ดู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 โอ้หลายตัวเลย เขาเรียกตัวอะไรลูก
ตากาว
เขาเรียกค้างคาว มีโคโคไดไหมเนี่ยพี่เลอ
นี่อืมอืม
เฮ้ยพี่เลอมีเม่นด้วย
ไหน
นี่
นี่
เม่น
นี่
ระวังนะ
นี่
เฮ้ย เม่นเยอะเลย
ไหน
เฮ้ย
มันสลัดหางได้นะ
นี่
หางมันคืออาวุธนั่นน่ะ
อุ้ยดูดิ ใช่เม่นไหม
หางมันแหลมๆนั่นน่ะ
นี่
ไหน
เยอะเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่นี่ไง นี่ไง
นี่ไงก็อยู่ในนี้
เออมันกิน
โอ้โหโอ้โห
มันกินอิ่มแล้วมันนอน
รีบไปหมดเลยลูก หลับกันหมดเลยเอ๊ะหลับกันหมดเลย
เต็ม
อื
อ่านดูที่
นี่คืออะไรอะลูก
เม่นใหญ่แผงคอยาว
อืม เต่า
เม่นเหรอ
ไหน
เออไปไหนต่อดี เดินไปไหนต่อดีเฮ้ยเราไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยนะเนี่ยฮะตัวอะไรอะลูก ตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเดินขึ้นไปดูสิ เดินขึ้นไปดู
คือคือคือ
เฮ้ยคือตัวอะไรอะ
เอ้ยดูนี่
ไหนไหนคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรอะลูก ตะโคง
โอ้ย
ตะโคง
เอาของอะไรต้องกอตาย
จริงเปล่า
นี่
มาดูปากมันปากมันไม่เหมือนกัน
ดูดีมันไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ปากมันเล็กๆ
ไหน
อันนี้มันปากมันเล็กๆนิดเดียวเองอะเนี่ย
ไงเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่ครอโคไดนะ
นี่นี่นี่
ตะโขง
โอ้มี มันมีปิงเกาะกันด้วยอะ
เนี่ยดูสิ ตัวเบ้อเริ่มเลย
เจ้ากอตาย
แล้วดูปากมัน ปากมันไม่เหมือนครอโคไดเนี่ย เนี่ย
อืมมันมันพันธุ์เดียวกันเนี่ยคล้ายๆกัน
เฮ้ยโอ้โฮ
ตะเข้ตะโขงเหมือนกัน
ตะเข้ตะโขง
ไม่ใช่อะไรอยู่อะไร
ตะโขง
อย่างนั้นก็จะจบยากตรงกินอ่ะ
ตะโขงนู่นน่ะมีหลายตัวเลย ตรงนู้นก็ม
อืม ก็มีเต่าด้วียนะ
ตรงนู้นก็มี
อืม
เฮ้ย
อืม
ไอ้ตรงนู้นก็มีอีก เฮ้ยพี่เลอร์มีเต่าด้วย
ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ต้องนั่งลง
ไหนอะ
นั่งลงเนี่ย
ได้เขาห้ามปีน
ไหนเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าไง
อืมห้ามห้าม
ห้าม ห้ามปีนขึ้นไป
นี่
เพราะว่าเขากลัวตกตุ้มลงไปอะโดนกัด
อืมเขาห้ามอะไรด้วยลูกห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามปีนลงไป
โดนกัด
โดนกัดเลย
อืม
ง่อมเลยเหรอ
ไปปล่อย
อะไรนะ
ดอกตาย
เหรอ
อันนี้ปล่อยตัวเจ๊เจ๊เปล่าถ้าไก่ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยไม่อยู่เลย
เออ
จะรู้ป่ะ
อันนี้อะไรอะลูก
ปากมันไม่เหมือนกันเห็นไหม
จระเข
อันนั้น้ปากมันใหญ่ๆ อันนั้นปากมัน
โอ้โฮพี่เลิศจระเข้ตัวใหญ่มาก
แล้วป้าไปดู
นี
ปลาตัวนี้เหรอ
่ นี่เขาเรียก
ปลา
Crocodile
อ้าว
ใช่ไหม
ปลาไปต้นไม้ผักเนี่ย
โอ้โฮพี่เลิศดูดิอยู่ในน้ำก็มีอะ
นี่
เทเลอร์นี่อะไรอะลูก
ปลาเต่าอะ
เต่า
เต่า
ถ้าเต่าแต่ก็ก็ตาย
เหรออยู่ด้วยกันได้เหรอนี่
ใช่
เอ๊ะเทเลอร์เขาห้ามอะไรอะลูกเนี่ย
ต้องห้ามปีน
ห้ามปีน
เอาไปเก็บเถอะลิงมันมาแล้ว ลิงจะตัด
โอ้ยพี่เลิศ
มาแล้ว
ป๊าป๊ากลัว
เอามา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 
เลิกเก็บของกินเอามือออกไปให้ป๊าเดี๋ยวนี้เลย
เอามาเอามา
ไม่มีหรอก
อืม
เออ มันมันจะมาแย่งหนู
นั่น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 
ตกใจหมดเลยอะเห็นไหม
เอามาเอามา
มาจากไหนเนี่ย
มันอยู่ในป่ามันก็มีหมดแหละลูกเฮ้ย
กัดเอา
ไปจ้ะ
ไม่ต้องไปพูดกับเขา จะมาแย่งของกินหนูอะระวังป๊าป๊าโดนขโมยนะเนี่ย มันจะขโมยของป๊าป๊านะเริ่มมันมาข้างหลังแล้วนุ่น ระวังเลยนะ
เย้
ไหนเนี่ยมังคี
อ๋อทะลุทะลุขึ้นมา
ใช่ทะลุขึ้นมาตรงที่เราดูช้างหื
เป็น
ไปเดินลงไปข้างล่างดีกว่าลูก เดินฝั่งไหน
นี้